คือรัสเซียเนี่ยเคยโกรธสหรัฐที่เอาพวกขีปนาวุธนะรวมถึงหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยไปตั้งไว้แต่ไม่ใช่ในยูเครนนะ เขาไม่เคยไปตั้งในยูเครนแต่เขาไปตั้งในประเทศที่เป็นสมาชิกนาโตเท่าที่รู้เนี่ยมีในโรมาเนีย มีในเยอรมนีนะแล้วก็ พิสัยเนี่ยมัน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 ยิงไปได้ไกลถึงมอสโกนั่นแหละก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประธานาธิบดีปูตินมีความรู้สึกว่าสหรัฐเนี่ย กำลังคุกคาม หลังบ้านของตัวเองนะคือปูตินก็ถือว่าแถวนี้มันอาณาเขตของฉันเพราะฉะนั้นการเอานิวเคลียร์มาจ่อเอาขีปนาวุธมาจ่อเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้แล้วก็ประธานาธิบดีปูตินก็จะมี ทฤษฎีแนวคิดมาโดยตลอดนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสหภาพโซเวียตไม่เคยล่มสลายนะบอลติกเป็นส่วนหนึ่งของเรายูเครนเป็นส่วนหนึ่งของเราอันนี้ก็คือเอ่อยังไงก็ต้องกลับแผ่นดินแม่สักวันใดวันหนึ่งนะเราไม่ได้มาดีๆก็ต้องใช้กำลังอะไรทำนองเนี่ยเพราะฉะนั้น ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยก็จะรู้สึกว่าปล่อยไม่ได้นะแล้วก็การเอาขีปนาวุธมาติดในยุโรปเนี่ยมันก็หลังบ้านตัวเองก็คือยูเครนแล้วก็เป็นที่มาของการออกมาขู่ในช่วงที่ผ่านมาจริงๆตั้งแต่ปีสองพัน ช่วงที่ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชเป็นประธานาธิบดีซึ่งตอนนั้นมีการแสดงความปรารถนาจากจอร์เจียแล้วก็ยูเครนจะเข้าเป็นสมาชิกนาโตและบุชเนี่ยไปรับปากยูเครนจุดนั้นเนี่ยทำให้ปูตินไม่พอใจมากนะแล้วก็เป็นที่มาของความพยายามที่จะเตือนชาติตะวันตกว่าอย่านี่คือเส้นแดงนะอย่าเอายูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกนาโตเด็ดขาดอย่าเอาจอร์เจียเข้าเป็นสมาชิกนาโตเด็ดขาดนะแล้วก็เคยแสดงความไม่พอใจเรื่องที่มีขีปนาวุธมีกองกำลังของสหรัฐมาอยู่ในยุโรปนะทั้งหมดทั้งปวงนี้มันก็นำมาสู่นะการ สะสมมาแล้วก็มาระเบิดช่วง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นะซึ่งรัสเซียโดยประธานาธิบดีปูตินก็จะใช้ logic หรือเหตุผลบอกว่าเนื่องจาก รัสเซียถูกคุกคาม